อันนี้คือถ้ำพุหวายนะครับ ที่แรกตัดสินใจว่าจะขึ้นพอถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่เดินขึ้น 200 เมตร ข้างในมืด ถ้ามืดก็คงถ่ายวิดีโออะไรไม่เห็นเหมือนกัน วนอุทยานครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ เป็นชื่อของเขาวนอุทยานถ้ำเขาวง ก็อยู่ในส่วนของ วนอุทยานถ้ำเขาวงครับถ้ำพุหวายตรงนี้ ครับ มีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำการให้คำแนะนำอยู่ เป็นส่วนไหนของส่วนหนึ่งของกรมป่าไม้ แต่ผมก็คงอาจจะไม่ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่า ขึ้นไปดูเหมือนมันจะถ่ายวิดีโอออกมาไม่สวยไม่คม ก็ ขอไปที่ เนี่ย ดูมะเขือ มะเขือป้า มะเขืออะไรเป็นลูกอย่างนี้ งงงงงง มะเขืออย่างครับ เป็นดอกสีม่วงสีขาวสวยเหมือนกัน <laughs> อันนี้มะเขือขม ปองงองปองงองปองงอง แต่ก็เป็นธรรมชาติสัดส่วนที่ สวยงามนะครับ เราไม่ได้ขี้เหร่ สำหรับที่เที่ยว ให้ชมบรรยากาศบริเวณหน้าถ้ำพุหวายกันแล้วกัน ก็คงไม่ได้เข้าไปแล้วครับ ก็น่าอยู่ครับ น่าอยู่น่าอยู่น่าอยู่ ก็สำหรับเพื่อนๆเข้ามาก็ ฝากกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ ที่นี่ก็คือ หน้าถ้ำพุหวายครับ วนอุทยาน เขาวงครับนะอยู่ในโซนเขตเดียวกัน ดูนะครับ ชมบรรยากาศ สวยสดใสดี